สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Siam Blockchain รีวิวนะครับ แล้ววันนี้ผมมีของเล่นนะครับที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะครับ ซึ่งนั่นก็คือนี่ครับ boardgames Age of Bitcoin นะครับ เป็น boardgames ที่เกี่ยวกับ Bitcoin นั่นเองนะครับ เกมนี้นะครับ นอกจากเพื่อนๆจะได้ในเรื่องของความสนุกแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้รับความรู้เกี่ยวกับ Bitcoin ไปด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเล่นให้ดูเลยว่าเกมมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เล่นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปสัมภาษณ์กับคนที่คิดค้นเกมนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือพี่เทอร์โบนะครับจากเพจบิตตูนนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เขากันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เทอร์โบนะครับจากเพจบิตตูนนะครับสวัสดีครับพี่ก็ตอนนี้เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เทอร์โบนะครับเป็นคนคิดเกม Age of Bitcoin
ครับ
นะครับเป็นเป็นอันนี้เป็นเกมยังไงครับ
เป็นเกมที่อ่าเราตั้งเป้าว่าอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เขาอาจจะไม่เข้าใจ Bitcoin นะได้ลองมาเล่นสัก
ครับ
เก้าสิบ นาทีนะครับแล้วก็เข้าใจเลยว่า
อือฮึ
อ๋อ Bitcoin มันเป็นอย่างนี้นี่เอง Ecosystem มันมีแบบนี้นี่เองครับผม
อืมครับเอ้ยแต่ผมเห็นว่ารูปภาพหน้ากล่องนี่มันสวยมากเลยพี่ <laughs> พี่ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับเนี่ย
ก็จริงๆแล้วผมมองว่าไอ้ตัว ปกติ Bitcoin นะมันมันมันไม่ได้จับต้องได้นะมันเป็นลักษณะดิจิตอลนะแต่คนก็เอ่อเขาเรียกไงนะทำภาพให้ให้รู้สึกว่าเป็นรูปธรรมมากขึ้นก็จริงๆตัว
ครับ
Bitcoin โลโก้มันก็เป็นเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามองว่าเกมเนี่ยพอเราอยากจะสะท้อนทั้งระบบเนาะทั้งถามว่าระบบ
อืม ครับ
Bitcoin มีอะไรบ้างโอ้เยอะมากเลยนะ
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขุด Bitcoin ใช่ไหมค่ะ difficulty halving คือเรารู้สึกว่ามันมีอะไรให้พูดถึงเยอะมากเลย
ครับ อืม
สำหรับ Bitcoin
อืม
นะครับเราก็เลยแบบว่าเออเนาะเนี่ยวงกลม Bitcoin เนี่ยแล้วก็มี element ต่างๆ มากมายที่อยู่รอบ Bitcoin
ครับ
ก็อยากจะให้อยู่ในเกมนี้ครับ
อืมแล้วเกมเนี้ยครับพี่พี่เทอร์โบจะสอนอะไรเกี่ยวกับ Bitcoin บ้างครับ
สอนอะไรเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะก็ สำหรับคนตอนที่เราตั้งตั้งเป้าหมายทำคือต้องบอกว่าพี่เป็นคนที่เชื่ออย่างหนึ่งว่า ทุกๆอย่างมันเป็น board game ได้
อือฮึ
นะฮะคือพี่เป็นเอาง่ายๆคือคือพี่เป็นพวกแบบสาย board game แบบค่อนข้างค่อนข้างหนักแล้วกันใช่แล้วเราเราเล่นมาเป็นร้อยเกมเลย
อืม โอ้โห
เราเคยเล่นแบบเกมอสังหาใช่ไหม
อือฮึ
เกมแข่งรถหรือแม้กระทั่งเกมทำพิซซ่าหรือแม้กระทั่งเกมคือนักมายากลก็เอามาทำเป็นเกมได้แต่งเพลงโมซาร์ทเอามาทำเป็นเกมได้ทุกอย่างในโลกนี้เป็นเกมทั้งหมด
อืม อือฮึ
นะฮะตะลุยอวกาศเป็นเกมหมดเรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วทำไมโลกนี้ในเมื่อมันมีสิ่งเรียกว่าบิตคอยน์แล้วตอนเนี้ยเราเราเป็นก็เป็นหนึ่งในชาวที่คนที่เชื่อมั่นในบิตคอยน์แล้วกันเรารู้สึกว่า
อืมครับ
มันน่าจะมีเกมสักเกมเนาะที่ทำให้คนเข้าใจบิตคอยน์เราเชื่ออย่างนี้คราวนี้
อืม
คำถามก็คือว่าในส่วนของ Bitcoin อ่ะอยากจะใส่ในเกมนี้บ้างก็คือมีอยู่สามองค์ประกอบครับตอนที่สร้างเกมเนี่ยคุยกับทีมว่าเฮ้ยเราต้องเราต้องใส่สามสิ่งเข้าไปนะหนึ่งก็คือเรื่องของแนวคิด
ครับ อือฮึครับ
นะครับบิตคอยมีแนวคิดค่อนข้างลึกซึ้งและกัน
อือฮึ
นะครับในเชิงเศรษฐศาสตร์รวมไปถึงเรื่องของปรัชญาต่างๆ เราอยากจะใส่เข้าไป สอง ก็คือเรื่องของกลไก
ครับ
บิตคอยมีกลไกเยอะมากอ่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบล็อกเชนเรื่องของ block time เรื่องของแบบ
อืม อ่าฮะ
difficulty และ สาม สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์ของ Bitcoin ที่ผ่านมา Bitcoin เกิดมาเนี่ยสิบกว่าปีแล้ว มีเรื่องราวต่างๆ มากมายทั้งทั้งด้านด้านโจมตีหรือว่าด้านบวก
อือฮึครับ
เราก็เลยอยากจะลองให้อยู่ในเกมนี้ครับ
โอเคครับงั้นผมว่าเรามาพูดถึงเรื่องของแบบวิธีการเล่นกันบ้างดีกว่านะครับคือเกมเนี้ยถ้ามีเพื่อนๆอยากเล่นเนี่ยต้องเล่นกันอย่างน้อยกี่คนครับถึงเริ่มเล่นได้
อ่าจริงๆแล้วเกมนี้เหมาะสมที่สุดก็คือเอ่อคือ สองถึงสี่ คนครับที่เราดีไซน์ไว้
อือฮึ
แต่ตอนเนี้ยพยายามดีไซน์ให้เล่น หนึ่ง คนก็ได้ด้วยเป็น solo board อ่านะครับแบบว่าเอ้ยอยู่บ้านว่างๆก็ลองเล่นดู
อืม ครับ
แข่งกับตัวเองว่าเราจะสามารถได้แต้มเท่าไหร่
อืม โอ้และเกมนี้เนี่ยไปออกงาน Thailand Bitcoin Conference
ใช่ครับ
ของอาจารย์ตั้มด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ของทางทีมไลชิปใช่
<laughs> ผมเห็นว่ามันมีการที่แบบว่าต้องโหวตอะไรซาโตชิเข้าไปเพื่อยังไงอันนี้พี่
อ๋อคือเหมือนเหมือนตอนแรกงาน Thailand Bitcoin Conference คือคือผมไม่ได้เป็นหนึ่งในทีมงานนะใช่แต่พอดีเห็นเขาจัดกิจกรรม
อ๋อเหรอครับ
คือตอนแรกต้องบอกกันเลยว่าผมมาแอบซุ่มทำเกมนี้มา ปีจะเกือบ สอง ปีแล้วปีกว่าๆเกือบ สอง ปีแล้ว
โหนานมาก
แต่มันจะเป็นกระดาษ เอ สี่ อ่ะ
อือฮึอ่าอ่าครับครับครับ
อ่านู่นนี่นั่นวางวางวาง
อ๋อผมเห็นในเพจพี่อยู่
ใช่ใช่ใช่เนอะแล้วก็ เราทำ mechanic ทำ balance นู่นนี่นั่นยังไม่ได้ออกมาเป็นแบบสวยงามมาก แต่พอเขามีเปิด กิจกรรมนี้ขึ้นมา
อ่าครับ
ว่าให้ส่งโปรเจกต์ที่เกี่ยวบิตคอย
อ่า
ตอนแรกเราคิดว่าเออคงไม่น่าจะเป็นเราหรอก เพราะว่ามันเป็นโอ้บิตคอยเป็น tech เราเขียนแอปไม่เป็นหรอก
อ่าอ่าอ่า
เป็นเป็นพวกโปรแกรม develop แต่เขามันมีหัวข้อหนึ่งก็คือเฮ้ยไม่จำเป็นต้องเป็น
อ่าอ่าเป็นเป็นโปรเจกต์
tech เป็นเรื่องของ education
อ๋อ
ก็ได้
ก็ตรงเลย
การคือเผยแพร่บิตคอยเรารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมันคือเกมที่เราจะทำให้เราเรียนรู้บิตคอยเราเลยส่งโปรเจกต์นี้เข้าไปใช่ครับ
ครับ อืมโอ้โหสุดยอดมากครับพี่ เรื่องกติกาในการเล่นของเกมเนี้ยครับพี่เทอร์โบมันเป็นไงบ้างครับพี่อธิบายคร่าวๆหน่อยสักนิดนึงก่อนเราไปเล่นจริง
อ่ะ โอเคได้ครับ คือพอมันเป็นเกมที่ใหญ่เนาะเดี๋ยวก็ก็ขอเป็นคอนเซปต์ง่ายๆแล้วกัน เกมนี้เป็นเกมสไตล์ Worker Placement แล้วก็ Deck Building สองอย่างเลย Worker Placement Deck Building
อือฮึ อ่ะ
Worker Placement คืออะไรง่ายมากครับ หยิบตัวของเรามา
อ่า
วางตรงไหนบนกระดานทำตรงนั้น
อืมครับ
วางตรง trade ก็ไป trade วางตรงขุดบิตคอยก็ไปขุด
อ่าอ่า อ่าอ่า
วางตรงทำงานก็ไปรับตังค์
อ่าซึ่งเกมนี้มันจะมีอยู่สี่สี่ part ใช่ไหมฮะ
ใช่ โอ้โหเยอะหลาย part เลยเดี๋ยวตามวงกลมเนี่ยวงกลมเนี่ยเอาวางตรงนี้ก็ทำตรงนี้
หลาย part ด้วย โอ้โหโอ้โห
วางตรงนี้ทำตรงนี้ วางนี้ก็ทำตรงนี้ ถ้าเราวางตรงโอนบิตคอยเราก็โอนบิตคอย
อ่า
จะโอนจาก Exchange ไป Wallet Wallet เป็น Exchange ก็ได้
โอ้โหเหมือนจริงเลยอ่ะ
ใช่ ถ้าเราวางตรงขุดบิตคอยเราก็ไปขุดไปสุ่มตัวเลขให้มันเอ่อเรื่องไปแข่งกับ
อืม
difficulty แข่งกับนักเทรดหลายคน
อ่า
นักขุดหลายคน ถ้าเราวางตรง Exchange ก็ไปซื้อหรือจะขายบิตคอยก็ได้
ครับ ไปเทรด
ใช่ เราไม่มีตังค์เราก็ไปทำงาน วางตรงที่ทำงานเราก็รับตังค์
อืมครับ อืม
มันจะเร็วมากคือเราวางเสร็จปุ๊บ ทำตรงนั้นตามคนต่อไปนะมันจะเล่นกันเร็วมากๆเลย
อืม
แล้วก็
โอเค
อีกแบบหนึ่งก็คือเกมนี้เป็นแนว Deck Building ด้วย Deck Building เป็น เป็นระบบเกมที่คนเล่นเกมชอบ มันคือระบบพัฒนาตัวละคร
อือฮึ ครับ
คือเราเวลาเล่นเกมเรารู้สึกว่าถ้าตัวเราเก่งขึ้นเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยภูมิใจ
อ่าอ่าอ่า ใช่ อ่า
อ่าอยากจะเล่นต่อใช่ครับจะเป็น deck building ด้วยก็คือว่าเราก็ต้องพัฒนา skill เพราะว่ามันมีเรื่องของ
อือฮึ
trade แปลว่าอะไรถ้าเราไม่มีความรู้
ครับ
ก็ขาดทุนอ่าเราต้องไปพัฒนาตัวนี้หรือเรื่องการขุดถ้าเรามีเรื่องของอะไรนะแรงขุดที่มากขึ้นใช่ไหมครับอ่าเรื่องของอัปเดตซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์ที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยเราก็สามารถมีโอกาสที่จะขุดบิตคอยน์ได้เช่นเดียวกันครับ
อ่า ครับ เพื่อนๆเราก็ได้รู้กติกาคร่าวๆกันไปแล้วแต่เดี๋ยวของจริงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเล่นกันให้ดูเลยว่าเกมมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่ผมถามอีกนิดนึงครับว่าแล้วเรื่องของการตัดสินแพ้ชนะของเกมนี้มันตัดสินกันยังไงครับ
เอ่อเกมสไตล์นี้นะครับจะตัดสินกันด้วยคะแนน
อ่าฮะ
อ่านะใครคะแนนที่เขาจะเรียกกันว่า victory point นะก็คะแนนนะใครมีค่า
ครับ
วี พี หรือ victory point เยอะกว่าก็ชนะในเกมนี้ไปแต่ คำถามก็คือว่า วี พี ได้มาจากอะไร
อ่า
นะครับในเกมนี้ก็ได้มาจากหลาย ๆ อย่างเลย แต่มีอยู่ ห้า อย่างแล้วกัน แต่คงไม่พูดทั้งหมดก็คือ
อ่าฮะ
หนึ่ง ถ้าคุณมี Bitcoin ใน wallet
ครับ
คุณได้คะแนน
อืม
ถ้าคุณมี Bitcoin ใน Exchange คุณก็ได้คะแนน แต่แต่เดี๋ยวก่อน
ยังไงฮะ
เกมนี้นะฮะใครมี Bitcoin ใน wallet จะได้คะแนนน้ำหนักเยอะกว่า
โอ
คือกำลัง้จะบอกว่า not your key not your coin ไม่ใช่อะไร
โอ้โหวลีเด็ดวลีเด็ด
เออเพราะว่าอะไรถ้าเราเก็บบนบน exchange มันยังไม่ใช่ Bitcoin ของเรา
อ่า
นะครับใครมีเงินสดก็คือเงิน fiat ในที่นี้ก็ตอนนี้เป็นดอลลาร์อยู่
ครับ ครับ
ก็ก็ได้คะแนนตอนจบด้วย
อืมอืมก็ได้ด้วย
แต่บอกเลยว่าน้ำหนักน้ำหนักน้อยมาก
เท่าไหร่ฮะ
เอ่อถ้าตอนนี้เราดีไซน์กันมาคือหนึ่ง Bitcoin ใน wallet เท่ากับหนึ่งแต้ม
อ่า
แต่ถ้าเป็นเงิน fiat
ครับ
ยี่สิบเท่ากับหนึ่งแต้ม
อืม
ยี่สิบต่อหนึ่ง <laughs> ดังนั้นเป็นไปได้ก็คือเออใช่
อ่า
แล้วก็จริงๆในเกมเนี้ยถ้าเราเล่นไปเราจะพบว่าเงิน fiat ถ้ายิ่งเก็บเยอะมัน inflation มันจะมีระบบเรื่องของเงินเฟ้อด้วย
อืม โอ้เกมนี้มีเงินเฟ้อด้วย
ใช่ครับ เพราะเพราะจริงๆ
โอ้โห
ถ้าเราไปเข้าใจเรื่องของการสร้างบิตคอยบิตคอยถูกสร้างขึ้นมาเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องการเงินของโลก
อืมอืมครับ
ก็คือเรื่องของ inflation ซึ่งมันเป็นปัญหาเรื้อรัง ดังนั้นเราจึงต้องจำเป็นไม่ได้จำเป็นมันเป็นสิ่งที่ควรต้องใส่ในเกมนี้
อ๋อ อืม
เราจะพบเลยว่าทำไมข้าวของมันแพงขึ้นทำไมมัน
โอเค อ่าอ่า
มีเงินดอลแล้วมัน
อ่า
ยากจัง <laughs> ใช่
คือเรียกว่านอกจากจะได้ความสนุกแล้วคลายเครียดแล้วเนี่ยได้ความรู้เต็มๆแน่นอนเกมนี้
ครับ อ่าครับจะพยายามอย่างนั้น
โอ้โหสุดยอดเลยครับเอาละครับพี่เทอร์โบผมว่าเพื่อนๆเนี่ยพอจะเห็นภาพเกมนี้แล้วแต่ว่าอยากจะถามว่าเรื่อง
ครับ
roadmap ของเกมตัวนี้มันมียังไงบ้างครับในอนาคตแผนในอนาคต
โอเคเอ่อถามว่ามองก็จริงๆแล้วผมก็อย่างที่บอกครับพอเรา <coughs> ชอบเล่นบอร์ดเกมเราก็อยากจะมีเกมของตัวเองสักเกมหนึ่ง
อือฮึ
แล้วเราก็อยากจะออกแบบเกมที่เราก็อิน
ครับ
กับเรื่องนั้นซึ่งผมก็อินในเรื่อง Bitcoin
อือฮึ
นะครับก็เลยทำเกมนี้ขึ้นมานะครับคำถามก็คือว่าผมอยากคาดหวังอะไรจากมันใช่ไหมผมอยากจะให้เกมเนี้ยมันเป็นเครื่องมือ
อืม
เป็น tool หนึ่งในการเผยแพร่ Bitcoin
โอ
ความรู้ Bitcoin ให้กับคน
้
นะฮะในประเทศหรือแม้กระทั่งในโลกของเรา
อือฮึ
ผมจะ happy มากนะ ถ้าอยู่ดีปุ๊บ มีใครสักคนหนึ่งเอาเกมเนี้ย
อือฮึ
ไปเล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็สอนเขาเรื่องบิตคอย จะเป็นในครอบครัวหรือแม้กระทั่งระดับใหญ่เช่น
อืม
สมมุติว่าเคยเคยผมเคยเห็นว่ามีงานสัมมนาใช่ไหมเออวิทยากรเอาเกมนี้อ่ะเล่นเลยเล่นเสร็จปุ๊บเก้าสิบนาทีมาเรามาคุยกันว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นในเกม
ครับ อ่า อ๋อที่เคยได้ยินก็แบบดังๆก็โรเบิร์ตคิโยซากิใช่ไหมฮะ
อ๋อ อ่ะอย่างโรเบิร์ตก็คือเกม Cash Flow ใช่ไหมอ่าเรื่องของ
อ่าครับ
Passive Income นู่นนี่นั่นพอเขาเล่นกันเสร็จก็มาคุยกันว่าเราได้อะไรจากเกมนี้
อ่าอ่าอ่า ครับ
แล้วเราควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไรหลังจากเอามาปรับปรับในชีวิตจริงได้อย่างไร
อ่า อืม
นั่นแหละผมอยากรู้สึกอยากให้มันเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่บิตคอย
อืม อ๋อครับ
ทั้งในประเทศแล้วก็ถ้าดีมากก็ไปทั่วโลก
อ๋อเพราะว่าเกมนี้มันเป็นภาษาอังกฤษหมดใบอะไร
ผมดีไซน์เป็นภาษาอังกฤษทุกอย่างเป็นอังกฤษหมดเลยฮะแต่ถ้าแปลไทยก็ก็ก็ได้
โอ้โห อ่ะพร้อมโกอินเตอร์เกมนี้นะครับ
<laughs> ก็ดี ใช่ เพราะว่าชาวคือกลุ่มชุมชน Bitcoiner ไม่ได้มีแค่ไทยมันมีทั่วโลก
อือฮึ
จริง ๆ ผมรู้ว่ามันต้องเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
ซึ่งเป็นภาษาที่กลางที่สุดในการเผยแพร่ออกไป
โอเคครับพี่แล้วเกมตัวนี้เนี่ยมีใครเป็นคนร่วมจับจัดทำบ้างครับ
โอ้โห อยากจะพูดชื่อให้หมดแต่กลัวว่าเวลาจะไม่พอ
<laughs> โอ้โหเยอะมาก
มันเยอะมากเกือบสิบกว่าคนนับจริงๆเผลอๆเป็นยี่สิบเลย ใช่ครับ
อืม
ก็คือเป็นเรื่องของทีมงานรวมไปถึงซัพพลายเออร์บางคนหรือแม้กระทั่ง consult บางคนที่เข้ามากลางทางแล้วมาแนะนำว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนู้นเนี่ยคือ
อือฮึ
ต้องบอกว่าผมไม่ได้ทำคนเดียว เกมเกมแบบนี้ทำคนเดียวไม่ได้
อืมอืม อืม
ใช่ครับ ต้องมีคนช่วย balance เกมช่วยคิด ช่วยแนะนำช่วยผลิตครับผม
อืมครับ พี่คิดว่าเกมเกมนี้ครับมันจะเหมาะสำหรับใครบ้างครับ
โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ถามว่าเหมาะกับใครเหมาะสำหรับคนที่กำลังสนใจเรื่อง Bitcoin
อ่าฮะ
นะครับ
อ่าแน่ๆ
การ การการที่เราสนใจเรื่อง Bitcoin แน่นอนเราต้องไปแบบอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ดู YouTube นะเข้าสัมมนานู่นนี่นั่น
อ่า
แต่ถ้าเอาเราเพิ่มก็คือลองเล่นเกมนี้ด้วย
อือฮึ
อาจจะทำให้คุณไปอ่านหนังสือแล้วเข้าใจมากขึ้นก็ได้อ่านะครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
แล้วก็ เหมาะกับคนทั่วไปก็ได้ครับ คือต้องบอกก่อนว่าอย่างผมพอเล่นบอร์ดเกมมาเยอะเนี่ย
อืมอืม
ผมเคยเจอเกมขับเครื่องบิน คือผมไม่ได้อยากเป็นนักบิน แต่เราก็ก็สนุกกับเกมได้นะครับคือไม่จำเป็นต้องสนยังไม่สนใจก็ได้นะครับคนที่ชอบเล่นเกมเอาง่ายๆเลย
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เข้ามาเล่นเกมนี้ได้ เพราะเกมเนี้ย
ครับ
ก็คือเกมที่ถอดบทเรียนเนาะจากเรื่องหนึ่งเข้ามาอยู่ในเกม แต่คราวเนี้ยเอ่อถ้าเราถอดบทเรียนหมดอ่ะ
อือฮึ
มันอาจจะไม่สนุก ดังนั้นน่ะผมเลยต้องใส่ระบบ
อ่า
gamification เข้าไป เพื่อให้มันสนุกในนี้
อือฮึ
คือเราอยากให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า replayability ครับ ก็คือสามารถเล่นซ้ำและสนุกได้เรื่อยๆ
อืมซ้ำ
นะครับ ถามว่าอายุเท่าไหร่เล่นได้ ผมมองว่าก็จริง ๆ เด็กก็เล่นได้นะ คือถ้าคุณบวกลบคูณหารเป็นคุณก็เล่นได้แหละ
อ่าฮะ ครับหวังว่าเกมนี้นะครับจะได้กลายเป็นเกมเหมือนกับเกมของโรเบิร์ตคิโยซากินะครับที่ที่ <laughs> ดังไปทั่วโลกนะครับ ข้อมูลคร่าวๆเนี่ยเราได้รับกันมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อกันที่วิธีการเล่นจริงกันเลยดีกว่า
ครับ ได้ครับผม
นะครับโอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับเพื่อนๆโอเคเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กับเกมของจริงแล้วนะครับ setup มันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่เทโบ
ใช่ครับผม
ก็เล่นได้ประมาณสี่คน
ใช่
นะ
สี่คนเอ่อสองถึงสี่คนแล้วตอนนี้กำลังพัฒนาให้หนึ่งคนได้อยู่
สองคนก็เล่นได้ ช่วยอธิบายหน่อยครับว่ามันเล่นยังไงอะไรเป็นอะไรบ้างเนี่ยครับโอ้โหเยอะมาก
อ่าโอเค คือ เราคงอธิบายคลิปสั้นๆ ไม่ได้หรอกนะเพราะว่ามันมันเยอะค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเอาจอบจุดสำคัญแล้วกันเนาะ
อืม อืมได้โอโอเค
ใช่ใช่ครับ ก็เกมนี้นะครับเอ่ออันนี้มันจะมีบอร์ดตรงกลางเนาะเห็นบอร์ดตรงกลางตรงนี้แล้วก็มี
ครับ นี่
บอร์ดของผู้เล่น
กล้องนี้ครับ
นะครับผมบอร์ดของผู้เล่นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนาะเอ่อสิ่งที่อยากให้ให้ดูเนาะก็คือเรื่องของเราเล่นกันนานแค่ไหนนะครับ ในปีนี้ครับเออในในในการเล่นนะครับเราได้ทั้งหมด แปด ปี
อือฮึ
ปฏิทิน
อืม
อ่านะเนี่ยตรงนี้ก็จะเลื่อนไปเลื่อนไป พอครบแปดปุ๊บก็จบเกม
อือฮึ
แล้วก็มาดูกันว่าใครที่ได้คะแนนเยอะสุดก็ชนะไป
อือฮึเอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่แล้วกว่าจะจบหนึ่งปีนี่นับยังไงฮะ
อ่า ตรงนี้ก็เป็นกระดานนับแต้ม อ๋อโอเคครับ สังเกตไหมครับว่าเราจะมีอย่างอย่างตัวสีแดงเนาะ
อ่าฮะ
มีกี่ตัวครับสีเหลือง
มีหกตัว
มีหกตัวครับ ตัวตัวตรงนี้ครับนะที่เราถือเนี่ยแทนด้วยเวลาครับ
อือฮึ
เวลาของเรามีจำกัดนะฮะแปลว่าอะไรว่าในปีหนึ่งเรามี
ใช่
action ได้หกอย่าง
อ่าฮะ
อ่านะครับ เกมนี้เป็นแนว worker placement ครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะซื้อบิตคอยน์จังเลย เราก็ซื้อ
อือฮึ
อุ้ยบิตคอยน์น่าขุดจังเลย เราก็ขุด
อือฮึ
โอ้ยตังค์หมดแล้วเพราะทุกอย่างจะซื้อก็ต้องใช้ตังค์เราซื้อบิตคอยน์โดยไม่มีตังค์ได้ไหม
ครับ ไม่ได้
ไม่ได้ก็ต้องไปทำงาน
อืม
ทำงานเสร็จปุ๊บโอ้ได้ตังค์
ได้เงินมา
นะ เนี่ยเรามีแค่หกตัวนั้นเอง แล้วทุกคนน่ะพอเล่นเงินครบหกตัวปุ๊บ
อือฮึ ก็คือจบหนึ่งปี
จบ อ่ะก็เริ่มมาปีที่หนึ่งปีที่สอง
โอเคเข้าใจ
ใช่ครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยคือว่าถ้าแอบซูมตรงนี้เล็กๆอ่ะ
ครับ
ตรงระหว่างปีสองปีที่สามครับ ตัวนี้ของเราภาษาบอร์ดเกมแล้วตัว meeple นะมันจะหายไปหนึ่งตัว
อือฮึอืม
จากเดิมมีหกตัวเหลือเท่าไหร่
เหลือห้า
นั่นแหละครับ ปีที่สามปีสี่เราได้กันห้าตัว กำลังจะสื่อสารว่า
อืม
ยิ่งเวลาผ่านไปเราแก่ลงเวลามีจำกัด
อือฮึ
นะและกำลังจะบอกว่าเราจะลด meeple เลยจนในที่สุดจนตอนใกล้จบในปีสุดท้ายเนี่ยมันจะเหลือแค่สามตัว
อืม
โอ้โห เกมตึงมากเลยทำอะไรดีวะเนี่ยโอ้โหนะครับผมอันนี้ก็จะสื่อสาร
อืมก็คือดูจากตรงนี้ว่าลดเงินนี่นะเพื่อน
ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมี halving ด้วย เห็นไหมมี halving มี inflation ก็จะระบุลงในบอร์ดนี้แต่
ๆโหมี halving ด้วยมี inflation ด้วย
ใช่ใช่ใช่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ
ครับ
เงินเสื่อมค่า
อือฮึเงินเฟ้อ
ใช่ เงินเฟ้อ เงินเฟ้อก็คือปรากฏการณ์ที่เรารู้สึกว่าทำไมเงินของเรามันซื้อของได้น้อยลงจังเลยคือเกมเนี้ยสังเกตเห็นเงินตรงนี้ไหมฮะ
อืม อือฮึ
จับต้องได้ มันจะเป็นเงินอ่าบางชาวบิตคอยน์ได้เรียกว่าเงิน
ครับ
fiat
อ่าฮะ
นะฮะเงินตรานะฮะซึ่งเงิน
ครับ
fiat นะครับ ในช่วงแรกนะ ถ้าแอบดูเนาะทุกทุกที่บนบอร์ดนะจะต้องใช้จ่าย
อือฮึ
ถามนิดนึงฮะ ซื้อขายบิตคอยน์มีค่าธรรมเนียมการซื้อขายไหม มันก็ต้องมีนะ
มี
การขุดบิตคอยน์ขุดฟรีไหมครับ
อ่ะไม่ฟรีฮะต้องเสียตังค์
โอ้เสียค่าไฟค่าเปิดแอร์ค่าการ์ดจอ
อ่าฮะ
นะฮะ ไปเรียนหนังสือฟรีไหม ไม่ฟรีคือจะบอกว่าทุกอย่างต้องใช้เงิน
<laughs> ไม่ฟรี
การใช้จ่ายดูตรงไหนดูตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ในช่วงแรกนะครับ ค่าขุดสองดอลแต่เมื่อไรก็ตาม
อ๋อ ที่ปีเปลี่ยน
มันมี inflation ค่าขุดจะเป็นสามดอล
อืม
นะฮะ ค่าธรรมเนียมการซื้อตอนแรกสองดอล
อ่าฮะ
พอ inflation เป็นสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
inflation รอบต่อมาเห็นไหมฮะตรงตรงที่เป็นดอลลาร์เนี่ยสัญลักษณ์ดอลลาร์แล้วมันแบบฉีกขาดอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ อ่าก็คือ inflation
inflation
โอเค
ถ้ามันผ่านมาอีกรอบหนึ่งโอ้ซื้อขายบิตคอยน์ต้องจ่ายให้ในสี่ดอล
อ่าฮะ
มันค่าของมันแพงขึ้นหมดเลย ค่าเรียนค่าขุดค่าทุกอย่างค่าไฟขึ้นหมดเลย
ครับ
ก็จะเป็นการสื่อสารว่าเนี่ยก็ระวังด้วยนะครับ
อืม
<laughs> ใช่ใช่อันนี้ก็คือส่วนของกระดานนับรอบครับ จริง ๆ มีเยอะมากเลย
โอเค
แต่ว่าขอพูดแค่นี้ก่อนสำหรับกระดานนับรอบนะ
โอเค อือฮึ
คำถามคือเกมเนี้ย มันต้องใช้เงิน
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
หาเงิน มันจะมีคำคำหนึ่งของชาวบิตคอยที่เขาชอบพูดว่า work hard และไป stack sat sat ก็คือซาโตชิ
อ่าอ่า อ่าอา
อ่าทำงานให้หนักแล้วก็ไปสะสม Bitcoin ดี ซี เอ นะฮะใช่เนาะตรงจุดนี้ฮะที่น่าสนน่าสนใจมาก
อ๋อ
ๆ เลยก็คือว่าเราต้องการตังค์ไม่มีตังค์คือไม่มีตังค์อ่ะขุดก็ไม่ได้เทรดก็ไม่ได้มันไม่มีตังค์จะซื้อบิตคอยได้ไง
อ่าฮะ
ไปทำงานครับ นี่เลย แปะ
อือฮึ
เห็นไหมฮะตอนนี้ห้าดอลหยิบตังค์มาห้าดอลเข้าตัวเอง
อืมครับ
อ่าอยากได้ตังค์เพิ่มก็ไปทำงาน แล้วก็หยิบมาห้าดอลบางคนถามว่าโอ้อย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้ตังค์เยอะมากบิตคอยราคาเริ่มแพงแล้ว
อืม
คุณก็ต้องมีอาชีพสิ
อือฮึ
นี่ไงนั่นเห็นแล้วเห็นอาชีพไหมถ้าแอบแบบดูสมมุตินะ ให้ดูนี่อาชีพ ถ้ากล้องดูนะ นี่คืออาชีพ manager
อ่าครับ
เลเวลหนึ่งอยู่ที่เก้าดอล
อ่าเก้าดอล
ในกระดานของผู้เล่นนะครับ จะมีระบบอาชีพด้วย สมมติผมมีระบบอาชีพนะฮะซึ่งเป็นผมแบบเป็นผู้จัดการ
อ่าฮะ
ตัวสีเหลืองไม่มีอาชีพลงไปก็ได้แค่ ห้า ส่วนผมเป็น manager level หนึ่งได้
อือฮึ
เก้า
อ๋อได้เก้าดอล
ไม่ใช่ เก้า ธรรมดา เก้าบวกห้า
โอ้เป็นสิบสี่เลย
สิบสี่ ว่างปุ๊บได้ สิบสี่
อันนี้คือต้องมีอาชีพก่อน
ใช่ ก็จะใครที่ทำงานใครที่มีอาชีพ
อืม
อาชีพสามารถไต่ได้สูงสุดไปถึง advance
อืม
ในกระดานนั้นมีดา
ก็คือต้องมาที่กระดานนี้ learning
ตรงนี้มีดาราอยู่ด้วย เป็น star กดทีหนึ่งสี่สิบดอล
<laughs> อือฮึ
อ่า ก็จะมีระบบอาชีพให้ด้วยนะครับก็สนุกสนุกกัน
อืม โอเค
เนอะแต่ขอพูดประมาณนี้แล้วกัน
ได้ครับ
ครับในการขุดบิตคอยเอาโลกจริงเลยนะ
อ่าอ่าครับ
คุณจะต้องสุ่มตัวเลขชุดหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่า หลังจากทำการ hatch เรียบร้อยแล้ว ต้องได้ต่ำกว่าไอเนี้ยไอ difficulty เนี่ยแปลว่าถ้าคุณแล้วผมเป็นจำลองในเกมนี่คือของคุณนะ
ค่า difficulty อ่า ครับ
วิธีการต่อสู้กับค่าดีก็คือ คุณต้องทอยลูกเต๋าสี่ลูกเพื่อสู้กับสามลูกและต้องน้อยกว่า
อืมถึงจะขุดได้
ใช่
อืมโอเค
นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ต้องขุดตลอดนะ เราไปซื้อ
ไปทำอย่างอื่นก็ได้
คือจะบอกว่าในกระดาน Exchange ครับ จะมีเรื่องของ price action นะครับ price action มีหลายการ์ดมากเลยนะ ยกตัวอย่างเช่น price ราคานี้ครับ เอ้ย การ์ดใบนี้ชื่อว่า Test the Support ความหมายคือ ตอนเนี้ยราคาบิตคอยมันติดแนวรับอยู่ หนามาก
อ่าฮะ อ่า
อยากซื้อไหม
อยากซื้อสิ
ติดแนวรับเพราะว่าอะไร เวลาติดแนวรับโอ้โหมัน
คือมันร่วงลงมาจนโดนแนวรับถูกไหม
เออมันอาจจะเด้งขึ้นไปเห็นไหมฮะเห็นลูกเต๋าไหมครับ
อ่าอย่างนี้ซื้อ
ก็คือว่า เนี่ย ถ้าคุณทอยได้หนึ่งกับสองราคามันติดลบนะ
อ่าครับ
แต่ถ้าคุณทอยได้สามสี่ห้าหกซึ่งโอกาสมันเยอะมากนะ
โอกาสเยอะกว่าที่มันจะขึ้นอ่า
มันจะพุ่ง ดังนั้น เราซื้อบิตคอยกันไหมอ่ะสมมติผมเป็นตัวสีเหลืองแล้วกันเนาะ
ครับ
แล้วก็กด buy
อ่าฮะ
จ่ายค่าธรรมเนียมก่อน กี่ดอล
สองดอล
ใช่ครับ ถ้าเฟ้อก็สูงขึ้นเนาะ
อ่าครับ
จ่ายสองดอลแฟบ ยี่สิบดอล
อือฮึ
บิตคอยสองดอลซื้อเท่าไหร่ดีอ่ะสมมติ all in กันขี้เกียจคิด
<laughs> โอเค
มีตังค์ยี่สิบดอลบิตคอยสองดอล all in เลยได้กี่บิตคอย
ครับ อ่าโอเค ก็ได้สิบบิตคอย
ขอจ่ายตังค์แล้วก็ เฮ้ตรงนี้คือความสนุก ถอยลูกเต๋าดูซิว่าราคาจะขึ้นหรือจะร่วง
อ๋อ
ถ้ามันขึ้นเรากำไรเลยนะซื้อที่สองมันขึ้นไปแบบโอ้โหกำไร
อ่ะฮะ อ่าอ่าเกินร้อยอ่ะ
แต่ถ้าร่วงนี่คือติดดอยนะอ่ะถอยครับ
โอเค
เข้าใหม่ก็ได้ หก เรียบร้อยครับราคาบิตคอยหกก็คือขึ้นสามดอลตึกตึกตึก เมื่อกี้เราซื้อที่สองดอลตอนนี้มันห้าดอล
โอ้โหขึ้นไปหลายเด้งอ่ะ
เอาง่ายๆ ถ้าเรากดขายตอนเนี้ย ขอขายทิ้งอะ
อ่าฮะ
เงินกลับมาเป็นฟ่อนเลย
อ่า
นี่คือการเทรด
อือฮึ
ใช่ใช่คือจะบอกว่าเกมนี้อิสระนะ
อือฮึ
จะขุดบิตคอยจะเทรดบิตคอยจะไปทำงานหรือแม้กระทั่งไปเรียนเพื่อเพิ่มความสามารถจะเลือกอาชีพได้หมดเลยครับแล้วก็ใครมีเงินสดครับทุกๆยี่สิบดอลลาร์ก็นับเป็นหนึ่งแต้มแล้วตอนจบมาดูกันว่าใครคะแนนเยอะสุดก็คนนั้นเป็นผู้ชนะไป
อืม อือฮึ โอเคครับก็
ใช่
ผมว่านี่ก็ เป็นรายละเอียดคร่าวๆของเกมนี้เพราะว่าเราไม่สามารถจะ
เมื่อกี้เข้าไหมนะเข้าแหละ
<laughs> ก็เยอะอยู่แต่ว่ายังไม่ครบทั้งหมดนะครับ
โอเค ใช่
เพราะว่าเราไม่สามารถจะอธิบายได้ทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
เพราะปกติมันใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยใช่ไหมพี่
อ่าอ่าก็จริงๆอธิบายก็น่าจะประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีอะครับเนาะแล้วก็เล่นเป็นแต่จริงๆเกมเนี้ยผมเคยลอง
อืม
test หลายครั้งแล้วแล้วให้คนหน้าใหม่มาเล่นน่ะ
อ่าอ่า
ช่วงขอให้เขาเล่นสักหนึ่งรอบอะ
อ่าฮะ
นะเขาเล่นไปเลย
อืม
เพราะสุดท้ายมันไม่มีอะไรครับหยิบ worker มา
ก็คือถ้าเล่นจริงใช้เวลาสามสิบนาทีเป็น
วาง ใช่ วาง
อ่า
ตามคนต่อไปวาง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 แล้วก็จบ
โอเค อืม
ใช่ถูกต้อง
โอเคสุดยอดมากเลยพี่ผมหวังว่าเกมนี้มันน่าจะไปอยู่ในแบบพวกแบบร้านบอร์ดเกมอะนะที่เราไปเล่นกันได้
<laughs> ได้ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณอ่าพี่เทอร์โบจากบิตตูนด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากวันนี้
ได้ครับผมได้ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง Siam Blockchain ไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม